เบื้องหลังฉากแฮร์รี่ เจ็ด คน ในเครื่องรางยมทูตภาค เจ็ดจุดหนึ่ง ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ในแฮร์รี่พอตเตอร์กับเครื่องรางยมทูตตอนแรก มีฉากที่สมาชิกภาคีนกฟีนิกซ์ต้องพาแฮร์รี่ไปยังที่ปลอดภัย และหลีกเลี่ยงผู้เสพความตายให้ได้ค่ะ พวกเขาจึงได้ดื่มน้ำยาสับปะรดและปลอมตัวเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เพื่อสร้างความสับสนให้กับผู้เสพความตาย แต่ในชีวิตจริงค่ะ การสร้างแฮร์รี่หลายคนนั้นไม่ง่ายเลย ศิลปิน Visual Effect ต้องใช้ฝีมืออย่างมากในการสรรสร้างฉากนี้ พวกเขาต้องสร้างแฮร์รี่พอตเตอร์ตัวปลอม ให้มีลักษณะเล็กๆ น้อยๆ คล้ายกับตัวละครภาคีนกฟีนิกซ์ ก่อนดื่มน้ำยาสับปะรด เช่นหน้าตาของแฮร์รี่ที่ยังมีความเป็นฝาแฝดของเฟร็ดและจอร์จ รอนและเฮอร์ไมโอนี่ค่ะ วิธีที่พวกเขาใช้คือการเคลือบใบหน้านักแสดงด้วยสี ยู วี และใช้เทคโนโลยีกล้องกว่า ยี่สิบเก้า ตัว บันทึกส่วนต่างๆของใบหน้าให้ได้ ห้าหมื่น จุด เพื่อจับการเคลื่อนไหวของใบหน้าของนักแสดง จากนั้นจึงสร้างตาข่ายดิจิตอลสามมิติ เพื่อนำไปปรับให้เป็นใบหน้าของแฮร์รี่ต่อไปค่ะ